สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโมวันนี้เราอยู่กับภาพยนตร์เรื่อง King Cobra เลื้อยฉกขย้ำโลกนี่ชื่อไทยมันก็มาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้แต่งเติมอะไรเลยเพราะหนังเรื่องนี้ก็จัดเป็นหนึ่งในหนังที่โคตรคลาสสิกที่มาก่อนยุคปี 2000 พร้อมกับเพื่อนๆร่วมรุ่นของมันอย่างอนาคอนดาเลื้อยสยองโลกที่ฉายก่อนหน้าไป 2 ปีที่ผมต้องบอกเลยว่าในยุคนั้นเนี่ยหนังงูเป็นอะไรที่บูมโคตรๆเรียกได้ว่าเด็กบ้านไหนเนี่ยต้องไปเสาะหาเพื่อดูกันให้ได้ไม่อย่างนั้นแล้วก็ตามเพื่อนกันไม่ทันแน่นอนในยุคนั้นผมจำอะไรก็ไม่ค่อยได้แล้วเพราะเด็กมากแต่ที่แน่ๆผมได้ดูเรื่องนี้จากม้วนวิดีโอที่เป็นตลับหนาๆที่น้าผมไปเช่าเขามาจากร้านเช่าวิดีโอในเมืองโคตรฟินละขอบอกแต่สำหรับทุกวันนี้ความคลาสสิกแบบนั้นมันคงจะเลือนหายไปแต่ไม่ใช่สำหรับเด็กยุคนั้นที่มันยังคงอยู่ในความทรงจำของเราเสมอส่วนใครที่ยังไม่เคยดูวันนี้ผมจะมาสปอยให้ฟังจะได้รู้ว่าเรื่องราวที่เราว้าวกันในสมัยนั้นมันน่าจดจำขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์และก็ Subscribe กันก่อนฟังสปอยด้วยนะครับคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย เรื่องราวของ King Cobra เลื้อยฉกขย้ำโลกมันเริ่มขึ้นที่ณห้องวิจัยแห่งหนึ่งกำลังทำการศึกษาพวกสัตว์มีพิษชนิดต่างๆเพื่อนำไปต่อยอดใช้รักษาอาการและโรคร้ายของมนุษย์โดยการนำวิจัยอย่างดร.เบิร์นก็จัดการสั่งให้ลูกน้องผสมสูตรยาอย่างระมัดระวังซึ่งแน่นอนว่าในตอนนั้นก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์แหกคอกที่เป็นเด็กหนุ่มน้อยหมอยเพิ่งขึ้นก็ต้องการที่จะโด่งดังมีชื่อเสียงในแบบของตัวเองเขาเนี่ยก็แอบไปเล่นยาก่อนจะมาทำการวิจัยแบบคึกคะนองผสมยาไปดีดไปจนทำให้ดร.เบิร์นเนี่ยถึงกับสงสัยว่ามึงไปทำอะไรมาก่อนจะขอตัวรีบไปเข้าห้องน้ำเพราะกูปวดจะรุดเหลือเกินจึงเป็นโอกาสเหมาะที่เจ้านักวิทยาศาสตร์ติดยาคนนี้จะใช้ทางลัดการวิจัยเพื่อเร่งผลลัพธ์ให้เป็นไปอย่างต้องการแต่ที่ไหนได้ไอ้ผลการวิจัยที่มันหยอดหยอดลงไปเนี่ยดันเกิดการระเบิดดังเป่งจนทำให้ห้องแลบทดลองต้องแหกพังกระจุยกระจายเพราะคนบ้าเสพยาไม่รู้อิโหนอิเหน่และนั่นแหละมันก็ทำให้สัตว์มีพิษชนิดหนึ่งได้หลุดออกไปจากห้องทดลองได้ไม่กี่วันต่อมาไอ้สัตว์ตัวนี้มันก็เลี้ยวปี่ไปทำร้ายผู้คนซึ่งรายแรกก็คือเด็กตะโปกคนหนึ่งที่ดันเสอะไปเล่นอยู่คนเดียวในป่าทึบไอ้หนูนี่ก็โดนฉกไปเป็นคนแรกส่วนคนที่สองก็คือลุงทอมสันที่กำลังทำงานบ้านอย่างขมักเขม้นอย่างการผ่าฟืนเพื่อเอาไว้ใช้อบเนยในหน้าหนาวเขาก็ถูกไอ้สัตว์ตัวนี้เลี้ยวก็มาขย้ำจนถึงที่จนกระทั่งมีผู้พบเห็นพวกเขาเนี่ยก็แจ้งไปยังหน่วยตำรวจตรวจการให้เข้ามาตรวจสอบคดีนี้โดยหนึ่งในนั้นก็คือผู้หมวดสาวอย่างผู้หมวดโจที่กำลังติดธุระลิ้นพันกันกับคุณหมอมือใหม่อย่างแบรดที่ต้องการจะออกไปหาความรุ่งโรจน์ในอาชีพหมอณที่เมืองใหญ่ที่มีโอกาสเติบโต มากกว่าเมืองบ้านนอกแบบนี้ ซึ่งสาเหตุเดียวที่เขายังอยู่ที่นี่ก็เพราะหมวดสาวโจคนนี้นี่แหละเมื่อได้รับแจ้งจากทางการหัวหน้าของเธอก็ต้องการให้พาคุณหมอแพทไปด้วยพอคุณหมอแพทเนี่ยเป็นคุณหมอใหญ่ประจำเมืองแต่ว่าหมอแพทไม่อยู่เธอก็เลยจำใจที่จะพาแฟนของเธออย่างคุณหมอมือใหม่อย่างเจ้าแบทออกไปด้วยจนกระทั่งไม่นานเมื่อทั้งสองคนไปถึงที่เกิดเหตุพวกเขาก็พบกับร่องรอยปริศนาที่แหวกใบไม้เป็นทางยาวจนทำให้พวกเขานั้นสงสัยว่ามันรอยอะไรวะเนี่ยพร้อมกันนั้นศพของลุงทอมสันที่นอนแน่นิ่งก็ดูเหมือนจะถูกอะไรโจมตีสักอย่างเมื่อเจ้าหมอแบรดตรวจสอบดูก็พบว่าอู้หูนี่เขี้ยวงูหรือเปล่าดูสิมันโค้งได้ใจใหญ่จังใหญ่จังทันใดนั้นผู้ช่วยในอำเภออย่างบาสก็แหกประตูเข้ามาด้วยอาการตื่นตกใจพร้อมกับนำสิ่งที่เขาได้เจอมาให้กับทุกคนดูด้วยทุกคนดูนี่มันคืออะไรไม่ใช่หมากฝรั่งแน่นอนใช่ไหมเมื่อนายอำเภอเห็นเขาก็รู้ทันทีว่านี่มันคราบงูใช่ไหมเนี่ยก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยถึงกับอึ้งกับหลักฐานที่พวกเขาเจอในคืนวันเดียวกันนั้นไอ้เจ้าหมอแบดก็นำเอาเศษพิษที่ได้มาจากเขี้ยวงูไปตรวจสอบดูว่ามันเป็นงูพิษชนิดไหนเขาก็ต้องเหวอกับข้อมูลที่เขาพบเพราะมันมาจากพิษของงูสองชนิดเขาเลยส่งตัวอย่างพิษไปให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านพิษงูอย่างดร.นิกฮาชิโมโตะพร้อมกับนำเรื่องนี้ไปแจ้งให้กับท่านนายกของเมืองอย่างนายกเอสเพื่อเสนอมาตรการปิดเมืองก่อนที่ประชาชนนั้นจะถูกไล่ฆ่าแต่นายกนั้นก็ไม่สนใจเพราะไม่เชื่อว่าจะมีงูใหญ่ออกมาไล่ฆ่าคนขนาดนั้นแถมคุณหมอใหญ่แพทย์เองที่ตอนนี้ถูกเรียกมาประจำการเรื่องการปิดเมืองเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะคิดว่าแบดนั้นเป็นหมอฝึกหัดอาจจะได้ข้อมูลอะไรคลาดเคลื่อนทันใดนั้นเองดร.เบิร์นที่ถูกลูกน้องตัวเองระเบิดห้องวิจัยจนพังในตอนแรกก็เข้ามาแทรกและบอกว่าพวกคุณกำลังมีปัญหากับสัตว์มีพิษใช่ไหมใครอีกวะเนี่ยฉันคือสเน็กไม่ใช่แล้วฉันคือนักวิทยาศาสตร์ที่ตามหาสัตว์ตัวนี้เหมือนกันท่านนายกก็เลยอนุญาตและให้ทุกคนไปสืบหาเบาะแสให้มากขึ้นวันต่อมาก็ดันมีคู่รักที่ดันไปเล่นจ้ำจี้กระดิกกระดีระรีระรีกันนะกลางป่าการกระทำนี้ถือว่าลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางก็เลยจัดการส่งโคตรงูเข้ามาขัดขวางความสุขนั้นอย่างการเข้ามาห่ำฉกพวกเขาตายไปทีละคนก่อนที่ตัวของมันนั้นจะพะไปหาเป้าหมายรายต่อไปซึ่งมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอ้เจ้าคุณหมอใหญ่อย่างไอ้เจ้าแพทที่กำลังนั่งเชียร์บอลยูโรอยู่ในบ้านเขาก็ถูกไอ้เจ้าโคตรงูจงอางอาจหาญพุ่งเข้ามาฉกขย่ำแหลกตายห่าอยู่ในบ้านจนกระทั่งข่าวการหายไปของสองโจและการตายของคุณหมอแพทไปเข้าหูท่านนายกเขาก็เรียกประชุมโดยด่วนและพร้อมที่จะปิดเมืองในทันทีอะไรของมันวะนี่หลักฐานก็มีดันมาปิดตอนนี้เฮ้ยท่านนายกแต่ในตอนนี้เองพวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากดร.สายงูพิษอย่างดร.นิกฮาจิโมโตะที่ได้ทำการตรวจสอบพิษเรียบร้อยก่อนจะสรุปว่ามันเป็นของงูเห่าแอฟริกันและงูหางกระดิ่งหลังเพชรที่โคตรจะอันตรายร้ายแรงก่อนจะเริ่มยิงคำถามกับดร.เบิร์นว่าพวกคุณกำลังทดลองอะไรอยู่กันแน่ดร.เบิร์นก็ให้คำตอบว่าสาเหตุที่ต้องจับพวกมันมาผสมข้ามยีนกันเนี่ยก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะได้โคตรงูพันธุ์ดุมาศึกษาในปริมาณพิษยิ่งดุเท่าไหร่ก็ยิ่งดีฮะก็เห็นกันอยู่ว่าดียังไงชิบหายกันหมดทั้งบางแล้วนะเนี่ยนี่ถ้าปล่อยไว้อีกต่อไปแล้วก็โอ้ไม่วะโม โมชินเดสดือนั่นทำให้ปฏิบัติการจับงูได้เริ่มขึ้นทันที ซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังวางแผนนั้น ก็ได้มีข่าวลือ เรื่องโคตรงูที่ไล่กินคนแพร่กระจายไปทั่ว จนทำให้ทั่วทั้งเมืองเนี่ยตกอยู่ในความหวาดกลัว ยกเว้นแต่เพียงสี่เพื่อนพ้องนายพราน นักยิงกระต่ายประจำเมืองได้ยินเข้า พวกเขาก็เตรียมอาวุธเท่าที่หาได้เพื่อจะไปล่ามันเพราะอยากรู้ว่าเจ้าโคตรงูเนี่ยมันจะแน่สักแค่ไหนกันเชียว ซึ่งในระหว่างทางที่พวกเขาได้ดำเนินการแกะรอยเจ้าโคตรงู พวกเขาก็ไปพบกับคราบงูขนาดยักษ์ที่เห็นแล้วต่างก็ต้องร้องอ๋อสรุปว่างูยักษ์นี่เป็นเรื่องจริง แต่แทนที่พวกเขานั้นจะกลัวกลับสร้างแต่ความตื่นเต้น ให้แยกกันออกไปตามหาฆ่าได้ให้รีบฆ่า แต่ถ้าไม่ไหวให้เรียกเพื่อนละกัน จนกระทั่งไอ้เจ้าบิลลี่ที่ได้แกะรอยโคตรงู ไปจนเจอตัวของมันเนี่ยนอนเอ้งแมงอยู่ เลยเข้าไปตรวจสอบดูว่ามันเป็นอะไร เอ้าสรุปมันลอกคราบตายแล้วนี่หว่า สงสัยจะหมดแรงเจ้าบิลลี่ก็เลยรีบตะโกนบอกทุกคนว่า
งูตายแล้วลอกคราบจนตาย <laughs>
แต่ทันใดนั้นไอ้เจ้าโคตรงูก็โผล่เข้ามาแล้วก็ฉกหน้ามันตาย จนเสียงร้องความทรมานของเจ้าบิลลี่ดังกังวานไปทั่วป่า พวกเพื่อนๆจึงรีบวิ่งตรงเข้ามาดู แต่กลับถูกเจ้าโคตรงูคอบบราที่วางกับดักและล่อพวกเขามาฆ่าทีละคน ที่รายถัดมาก็คือไอ้เจ้าตุ้ยหนุ่ยคอนแรดที่ดันวิ่งไปสะดุดกับกิ่งไม้จนปืนหลุดมือ ซึ่งกว่าที่เขาจะนำปืนมายิงไอ้เจ้าโคตรงูได้ก็ดันถูกมันถ่มน้ำลายใส่ดังทุยแต่ทำให้เจ้าคอนแรดต้องร้องจากว่าอ้าวแสบตา ซึ่งสุดท้ายมันก็ยิงไม่โดนกลับถูกไอ้เจ้างูเนี่ยไล่ฉกไปตามร่างกายดังปักปักปักก่อนจะนอนแงกกลายเป็นผักเป็นลายต่อไป และไอ้พรานคนสุดท้ายอย่างไอ้เจ้าบักที่มาเห็นเหตุการณ์เขาก็ไม่กล้าใช้ปืนยิงมันเพราะดันถูกงูเห่าแหกปากตะโกนขู่ดังชูชูเห็นแบบนั้นเลยโอ้โหวิ่งหนีดีกว่า ก็ไปเจอกับกลุ่มของคุณหมอแบดที่ได้เตรียมกับดักเอาไว้จับงูโดยการร่วมมือของดรนิกฮูชิกิโมโตเอาเป็นว่าจะเรียกนิกเฉยๆแล้วกัน แถมในตอนนี้พวกเขากำลังออกสำรวจพื้นที่เพื่อรอการสนับสนุนจากนายอำเภอเบนที่ในตอนนี้กำลังขับรถมา แต่ในระหว่างทางไอ้เจ้าผู้ช่วยของนายอำเภอ อย่างไอ้เจ้าบัสเนี่ยก็เกิดปวดเยี่ยวกลางทาง เลยขอตัววิ่งไปเยี่ยวในที่ต้นไม้ใหญ่ แต่ทันใดนั้นเขากลับถูกโคตรงูไล่งาบหำของเขาแทน เขาเลยรีบวิ่งปลีหนีเข้ามาในรถเหมือนเดิมพร้อมกับบอกเจ้านายว่าเจองูแล้วสูรีบออกรถเร็ว แต่นายอำเภอก็บอกว่าจะหนีมันทำไมในเมื่อเราฆ่ามันได้ ก่อนจะเริ่มควักปืนสั้นออกมา พร้อมกับเงยหน้า หวังจะเผชิญหน้ากับมัน แต่ทันใดนั้นไอ้เจ้าลูกน้องอย่างบัสก็หายตัวไปซะเฉยๆเพราะดันถูกฉกไปกินต่อหน้า มันกินตอนไหนทำไมกูไม่รู้ตัว และสุดท้ายเจ้านายอำเภอเองก็ถูกไอ้เจ้าโคตรงูฉกตายคารถของมันอยู่นั่นเอง และเมื่อค่ำคืนนั้นมาถึง ดรนิก คุณหมอแบลดและผู้หมวดโจก็ตั้งแคมป์เพื่อรอกำลังเสริมจากทางนายอำเภอ แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมาถึงสักที ดรนิกก็เลยหยิบเอาพิษงู มาฉีดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย เพื่อที่พรุ่งนี้ไอ้เจ้าโคตรงูจะได้ไม่ทำอันตรายเขาได้ คุณหมอแบดเห็นอย่างนั้นก็แปลกใจเพราะดรนิกนั้นฉีดพิษเป็นปริมาณมากทำให้ตายห่าก็คงบ้ากันพอดี แต่ดรนิกนั้นอธิบายว่าตัวเขาทำงานกับงูพิษมาหลายชนิด ถูกพวกมันกัดมามากมาย แต่ก็รอดมาได้เพราะพิษของพวกมัน ตอนนี้ร่างกายของฉันมีแอนติบอดีต้านพิษเพียงพอที่จะกันพิษจากงูทุกชนิดบนโลกได้ แต่ว่าไอ้เจ้าโคตรงูครอบบ้าตัวนี้มันไม่ใช่งูธรรมดา มันเป็นงูที่ผ่านการทดลอง จากฝีมือของนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องอย่างดรเบิร์น นั่นแสดงว่าฉันต้องเพิ่มปริมาณสารพิษในร่างกายนั่นเอง จนกระทั่งตอนรุ่งเช้าไอ้เจ้าดรเบิร์นก็มาถึงพร้อมกับเหยื่อล่อ มันคือแพะขนาดเล็กสีดำพร้อมกับท่อจับงูที่ถูกสั่งทำเป็นพิเศษ ที่ดรนิกนั้นเป็นคนหามา ทันใดนั้นเอง พวกเขาทั้งหมดก็เริ่มปฏิบัติการล่องูโดยเครื่องคลื่นความถี่ต่ำฝังมันเอาไว้ในดิน ก่อนจะพากันไปตั้งหน้าตั้งตารออยู่ณที่ขอนไม้ จนไม่นานนักไอ้เจ้าโคตรงูครอบบาก็โผล่ออกมาด้วยขนาดที่โคตรจะใหญ่ใหญ่ก็จะจ้องเขม็งไปที่เหยื่อของมันอย่างเจ้าแพะแต่จู่ๆไอ้เจ้าโคตรงูเนี่ยมันก็หยุดลง พร้อมกับหันไปมองรอบๆทำไมกูรู้สึกว่าโดนมนุษย์หลอก ซึ่งด้วยท่าทีขี้สงสัยของมันนี่เอง ก็ทำให้ดรเบิร์นผู้สร้างนั้นมองออก ว่าเอาละวะตอนนี้เจ้าโคตรงู มันคงจะรู้แล้วว่านี่เป็นกับดักก็เลยหยิบปืนยาวขึ้นมา เพื่อหวังจะเป่าขมองมันให้สิ้น แต่ดรนี้ก็เข้ามาปัดปืนทิ้งและบอกว่าจะบ้าหรือไง ฉันจะจับเป็นมันต่างหาก ดรเบิร์นก็ด่าว่าจะจับเป็นได้ไงตัวใหญ่ขนาดนี้ ชิบหายกันพอดีทั้งสองคนเนี่ยก็เลยตีกัน ไม่สนใจงูแล้วละว่ามันจะเป็นยังไงไอ้เจ้างูก็แปลกใจเลยรีบเลื้อยหนี จนผู้หมวดโจนั้นต้องรีบเข้ามาห้าม และสั่งการไปว่าทั้งสองผู้เฒ่านี่มันอะไรกัน จะจับเป็นจับตายก็ได้ ขอให้จัดการมันได้เป็นพอ ดรเบิร์นก็พยายามอธิบายให้กับผู้หมวดโจฟังว่าไอ้เจ้าด็อกเตอร์ญี่ปุ่นคนนี้ไม่รู้ถึงความอันตรายของโคตรงูที่เขาสร้างมากับมือหรอก พอเขาพูดจบเนี่ยก็ถูกไอ้เจ้าโคตรงูกิ้งกบบาพุ่งเข้ามาฉกตูดเขาจนเป็นรูอ้อยเลือกที่ฉกได้ดีจังนะมึงเนี่ย เจ้าคุณหมอแบทก็บอกให้ด็อกเตอร์ได้อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวเขาจะดูดพิษออกให้ ทางด้านของดรนิกเองก็ไล่ต้อนไอ้เจ้าโคตรงูจนมันจนมุม ก็จะใช้ที่จับงูที่สร้างใหม่มากับมือเข้าต่อสู้ แต่ก็ดันถูกไอ้เจ้าโคตรงูเนี่ยฉกไปตั้งหลายรอบ แต่แกเองก็ไม่เป็นอะไรเลย เขายังคงต่อสู้กับมันได้อย่างสูสี ก่อนที่เจ้างูจะใช้ท่าไม้ตาย อย่างการถ่มน้ำลายดังฟรุตเข้าไปแปะหน้าของแกจนแกรู้สึกสะอิดสะเอียนอีสู้ไม่ได้ต้องถ่มน้ำลายใส่กันเลยวะไอ้งูนี่ ซึ่งน้ำลายของมันเนี่ยก็ได้ผลนะครับ เพราะมันทำให้ด็อกเตอร์แกอ่อนแอ ก่อนจะฉกอาวุธจับงูของแกจนพัง ก่อนจะกระหน่ำฉกซ้ำๆไปที่ส่วนต่างๆของร่างกาย จนกระทั่งด็อกเตอร์นิกเนี่ยเริ่มทนพิษบาดแผลไม่ไหว ก่อนจะล้มลงไปขาดใจตายอยู่ตรงนั้น ทางด้านของผู้หมวดโจ ก็พยายามเข้ามาขัดขวางไอ้เจ้าโคตรงูไม่ให้มันกินดรนิกได้ ตัวของมันก็เลยหันมาเล่นงานเธอแทน แต่ว่าเล่ามาตั้งนานแล้ว ก็ยังไม่เห็นบทพระเอกของไอ้เจ้าคุณหมอแบดสักทีในคราวนี้แหละ เขาก็ได้ช่วยเหลือแฟนสาวของเขาไม่ให้ถูกไอ้เจ้าโคตรงูเนี่ยฉกไปแดกโดยการกระโดดถีบสองตรีนคู่ จนหัวเจ้าโคตรงูถึงกับทิ่มดิน พอมันฟื้นขึ้นมาได้ก็ชิบหายแล้วมึงไอ้มนุษย์คนนี้ มันเลยคิดจ้องเล่นงานแต่ดรแบรดเพื่อหวังจะเฉาะตูดเขาให้ได้ คุณหมอแบรดก็เลยอาศัยจังหวะนี้ล่อมันเข้าไปในรูที่เป็นท่อจับงูของดรนิกเพื่อให้มันเนี่ยติดแงกอยู่ในนั้นได้ ซึ่งมันก็ได้ผลก่อนจะรีบผลักท่อพุ่งกลับไปชนกับต้นไม้เพื่อไม่ให้โคตรงูตัวนี้มันออกมาได้ ซึ่งเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง พวกเขาก็จัดการลมแก๊สเพื่อฆ่าไอ้เจ้าโคตรงูคิงคอบบาให้มันตายห่าอยู่ในท่อจับงูนั่นเองและหลายวันต่อมาทั้งผู้หมวดโจและเจ้าคุณหมอแบรดเนี่ยก็ย้ายออกจากเมืองเล็กๆแห่งนี้เพราะอยากหนีไปใช้ชีวิตในเมือง โดยที่ไม่ได้รู้ว่าไอ้เจ้าท่อจับงูของดรนิกอาจิโมโตะเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อจับเป็นมัน และไอ้แก๊สที่พวกเขาลมมันเนี่ยมันคือแก๊สยาสลบไม่ใช่แก๊สฆ่าก่อนจะมีเสียงไอ้เจ้าโคตรงูคำรามออกมาอย่างน่ากลัวในเรื่องราวของคิงคอบบ้าเลื้อยฉกขย้ำโลกก็จบไว้เพียงเท่านี้ เป็นไงกันบ้างครับ จบไปอีกหนึ่งเรื่องกับตำนานโคตรงูคลาสสิกที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่นะ ถ้ามาดูในตอนเนี้ยมันก็คือหนังเกรด Z นะครับกากๆเรื่องหนึ่งเลย แต่สำหรับผมในสมัยเนี้ยเนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้เพราะแยกไม่ออกว่าหนังดีกับไม่ดีคืออะไร <laughs> ส่วนใครคิดเห็นกันยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และวันนี้ก็ขอลากันไว้ก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายนะ
รักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเราไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายแต่มีผู้ชายมากมายมาลงไม้คนเดียวเธอฉันไม่เอาหรอก